ນີ້ທຸກຄົນ ຕົ້ມປາເມື່ອກີ້ນະ ປາດອກເນາະ ແລ້ວກໍເກີບນ້ຳໂຮ. ນີ້ທຸກຄົນ ອັນນີ້ຄືການປີ້ງປາຂອງຂ້ອຍ ໄໝ້ໝົດແລ້ວ. ນີ້ທຸກຄົນ ອັນກິນເຮົາກໍມີອັນນີ້ເທົ່ານີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍຄືປານີ້ເຮົາຊິໄວ້ກິນກັບຕຳໝາກຫຸ່ງ ເຮົາຊິໂຮຍລົງໃນນີ້. ສະບາຍດີທຸກຄົນ ມື້ນີ້ກໍຢູ່ກັບຊ່ອງເຄ້ກນ້ອຍສາວຜູ້ໄທອີກແລ້ວທຸກຄົນ. ພົບພໍ້ໜ້າກັນອີກແລ້ວເນາະທຸກຄົນ. ມື້ນີ້ຂ້ອຍຊິພາທຸກຄົນໄປເຮັດກິນຕຳໝາກຫຸ່ງຢູ່ເຮືອນປ້າເນາະທຸກຄົນ. ເອື້ອຍຂ້ອຍຜູ້ໜຶ່ງຫາກະມາແຕ່ໄທທຸກຄົນ. ດຽວຂ້ອຍຊິໄປໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ວ່າເອື້ອຍຂ້ອຍງາມເດ້. ແລ້ວກະອັນເຂົາພີ່ຂ້ອຍມາແຕ່ບ້ານນາປອດແດ່ ແລ້ວກະເຮັດກິນເລີຍເຂົາກິນແດ່ເນາະທຸກຄົນ. ໄປກິນຊຸມແຊວຢູ່ພຸ້ນແຫຼະມື້ນີ້ນະ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະມາເອົາໝາກຫຸ່ງເນາະ ທີ່ເຮົາຊິທັງ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະເອົາໝາກຫຸ່ງແລ້ວເນາະ. ເຮົາມີໄດ້ຖ່າຍຕອນທັງ ເພາະວ່າມື້ນີ້ນະ ລົມໜາວ ໂຫ ລົມໜາວເນາະທຸກຄົນ ລົມແຮງ ເຮົາກະເລີຍຕັ້ງກ້ອງມີໄດ້ ກະເລີຍເອົາໝາກຫຸ່ງລົງມາແລ້ວຈຶ່ງຖ່າຍເນາະ. ນີ້ໝາກຫຸ່ງເຮົາກະຊິເອົາມາເລາະກິນເລີຍ. ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະມາເລາະໝາກຫຸ່ງ ແລ້ວກະເອົາໄປຈັກເນາະ.
ເຫັນໄດ້ຄ່ອຍນະ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະເລາະໝາກຫຸ່ງແລ້ວ ເຮົາກະມາຈັກ ແລ້ວກະພີກັບເອື້ອຍກະພໍໄດ້ເຮັດຕົ້ມປາຢູ່ເຮືອນໂຄພຸ້ນ. ເຮົາເຮັດເມນູຕຳໝາກຫຸ່ງ.
ເບິ່ງລອບນີ້ຄັກ.
ຜັກຄາ ຜັກຄາຢູ່ໜ້ານ້ຳຈືນ. ເດ້ ບ່ອນເຮົາແມ່ນມາເຂບມື້ນະ ກົກມາໄທ ກົກມາເຂບ. ນີ້ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ເຮົາກະຈັກແລ້ວ ແລ້ວບັດນີ້ເຮົາກະຊິໄປຕຳເຄື່ອງປຸງເນາະ. ເປີດດູພີ
ເປີດໝໍ້ນະ.
ທຸກຄົນ ອັນນີ້ກຳລັງກຽມຕົ້ມປາ ປາຄໍ່ສອງໂຕ ຕົ້ມໄປໂຕແລ້ວບໍ່ພີ່?
ໂອ້
ຕາຍ ພີ່ ອັນເຈົ້າເຕັມອັນນີ້ບໍ່ນີ້ນະ? ນີ້ທຸກຄົນ ມີຜັກທີມ ແປ້ງນົວ ຫາກະຊື້ ເຜັດບໍ່?
ເຜັດບໍ່ເຜັດບໍ່ຈັກ ເອັດແຊບໆ.
เออไอ้อันนี้ส่งบ่
ส่ง
ที่จมมันยังไงเดี๋ยวนี้หน้าไทยกันแล้ว คือหายหน้าโตตุ้มออกออก
ให้เห็นมะเขือป่นมันจะแซ่บนะ
มื้อนี้เฮาเว้าแนวนี้ เฮาสิพาทุกคนมาเบิ่งเอ้ยคูณ แต่ที่ทันได้ถ่ายคลิปเพื่อเบิ่งนะทุกคน จักหน่อย
ไปคู่มันยังไม่หน้าค่ะ
ลมหนาวแล้วเดือน 11
ลมหนาว
เขาไม่ได้
อยู่บ้านพี่หนาวเด้อทุกคน
เออ
โหลมหนาวอ้อแล้ว
เลยตั้ง
ลมหนาวเดือน 11 ลมหนาวพัดเข้าดอ เกี่ยวเข้าดอรอดสูเลย
ได้ยินอีกได้ยินอีหน้าบอกว่าเอาไป
ให้ทุกคนซื้อมาคือ
ได้เตอร์ว่าตามมันลายมันกระสานกินว่า
โอ้ยโกงว่าคนจะไปได้
แล้วมันให้อยู่เนาะเดี๋ยวนี้
อีแม่อีแม่มันติ้งว่ามันหมดต่างจ้ะ
อันนี้
ไม่ยากมั้งไหม
อีแม่นั่นจะมากินอีแม่
เออให้มันตามให้เขาแต่คุณแล้วมากินนี่คือ
มันไม่ได้ตามถ้าน้ำมันได้กินก็จะ
มันอันนั้นป่าคือเขา
ปิ้งป่า
โอ้ยมีปลานั้นผมไม่มีทอดปะ
นี่
เป็นน้ำมันเหรอ
เอ๊ะ
ปลาหวาน เอาปลากรอบนั่นนะ
เยอะข้างเอา
ขางเอาไป
โอ้เอ้ยเสื้อเมิร์ดบนนี้นะห้ามไม่ได้เสื้อ
นี่แม่
เลย ไม่ส่งมัน
มะเขือคุณ ห้ามไม่ได้เสื้อเมิร์ดนะ
ตรงนั้นที่กิน
มันเป็นปลานี่ ปลามันก็ได้เนาะ
ปลาหวานนะ
ปลาหวาน
ข่างเอาก็ได้ มีต้องทอดนะ ทุกคนใส่ปลาร้าแม่บุญล้ำ
มันก็เห็น
ลาเอาน้ำข้าวสารนี่ ไปเอาน้ำอยู่ตู้แน่
มีน้ำที่เจ้าละ
ไอ้เดี๋ยวเราไอ้คือตัวต่อย ไม่ได้ไม่ได้
เผ็ดของเผ็ด บัดนี้เราก็เสิร์ฟแป้งนัวทุกคน แป้งนัวใส่หลายก็แซ่บหลาย ได้กินนะท้อป่านะครับงั้นบ่
บ่เจอที่ดู
บ่แซ่บก็ให้มันหูไปบัดนี้ แซ่บนะ นี่ทุกคน ต้มปลาเมื่อกี้นะ ปลาดอกเนาะ แล้วก็เกิบน้ำฮ้อนโละเนาะ และอันนี้กะพีกะเกมมัน ปลาหวานนี่นะ เอ้ย ค่อยอันนั้น เอามาแต่ไทยพู้น สิปิ้งกินกับตำมะฮุ่ง นี่ทุกคน มื้อนี้ข้อยสิพาทุกคนมาเบิ่งเอ้ยข้อยที่ข้อยเว้าให้ทุกคนฟังกันเนาะ ตอนนี้ก็ใบหน่อไม้อยู่
หน่อไม้กันนะ
เอ้ย
สบายดีทุกคน
นี่ทุกคน อันนี้ก็คือหน่อไม้สังไพร ต้มหน่อไม้สังไพร หน่อไม้เดี๋ยวนี้มันก็อึดแล้ว
มา
มาก็มาตอนหน่อไม้หมด มาตอนนั้นที่ไห้หน่อไม้เนาะ โอ้ ทุกคนเอ้ย ปลาไหม้หมดละ ไหม้อีหลีพี่ โอ้ นี่ทุกคน ปิ้งปลาก็ไหม้หมดเลย
โอ้ย เหมยนำ
นี่ทุกคน อันนี้คือการปิ้งปลาของข้อย ไหม้หมดแล้ว
มันอ่างเขาได้
ไฟมันแห้ง ไม่ได้ตั้งเจอเด้อทุกคน ข้อยก็ไม่ได้ตั้งเจอให้มันไหม้หั้นนะ แต่มันผัด ฮะ
บ่ผ่านแล้วนั่นน่ะ
นี่ทุกคน ไหม้จนหมด อู้อู้อู้ ดอนคือข้าวมันนี่ไฟกัน กันหลุยได้ข้าวเสร็จ มาเฮือนปู่เฮือนย่าเด้อลูก เฮ็ดกินแซ่บๆ เด้อ ปิ้งปลากับไฟไหม้บาดนี้เฮ็ดจั่งใด
มันก็สิปลาไหม้มา
บ่ผ่านเนาะบัดนี้ นี่ทุกคน สิ่งที่คิดกับสิ่งที่ได้ สิ่งที่ข้อยคิดนะประมาณนี้ แล้วก็สิ่งที่ข้อยได้ก็คืออันนี้
ขนม
ตอนนี้พีก็แจ่วปลาอยู่ทุกคน แจ่วปลากิน กินข้าวเทงกับแจ่วปลา แล้วก็กับหน่อไม้ต้มนี่
แค่มันเท่าไหร่
ผางไหม้อีละปลานะ เมื่อกี้นี้นะบ่ผ่าน อันนี้ก็คืออันเมื่อกี้นี้
สีงาม
อันนี้นะเอ้ย ค่อยผางไหม้แล้ว พอดีงามบัดนี้นะ โอ้โห ได้ไหมครับ
มันจะได้อยู่พีที่สุดนะหลาน
นี่ทุกคน และตอนนี้เราก็มาตำส้มตำแล้วนะคะ ตอนนี้ยังกินยาก เองก็มีเอาซื้อ
แต่ละคน
อ๋อ ทุกคนอย่าดูเต็มครก
ไม่เลย ຕື່ມອີກ.
ຢູ່ໄມ້ນີ້ໄປເລື່ອງລ້າງໄປ
ເອົາໄປໝົດເລີຍໄປ.
ຄັນນີ້
ເວລາຫຼິ້ນຢູ່ໄໝ?
ມັນຈະກິນນົມແລ້ວ
ຮະ?
ໂຕ
ແຂງເອີ ອີຫຍາໄປ ອີຫຍາວ່າມັນຕາຍເດັດ
ໄປນັ່ງຫົວແຈ້ງ
ໂອ້ ມັນແຈ້ງ
ເປີດກະກວ້າງຂວາງ
ເປີດເດ້ ຕຳກໍຕຳຢູ່ແຈ້ງ
ຊິມເດີ
ເຕັມຄົກ
ໝູນມາລະ.
ວ່າ ວ່າ ວ່າ
ແຊບ
ໄປກໍໄປເດີ ມັນກໍຍາກ
ຈ້າ
ຍາ
ບໍ່ມີໃຜໄປເອົາເນາະ.
ພໍ
ພໍແລ້ວ ຫວານແລ້ວສຸກ
ຫວານເຕັມແມັກມັນແລ້ວ ເລື່ອງຫວານນະ.
ເຂົາເອົາເຂົາຕັ້ງນີ້ມາລ່າເນາະ ເຂົາວ່າເປັນອັນນັ້ນອັນນັ້ນນີ້
ຢ່າເຮັດ ຢ່າເຮັດ.
ເລີຍໂທຍແມ່ມັນນະ ທີ່ວ່າໄປເອົາຖ້ວຍໄປ
ຈານບໍ່ ຈານຖ້ວຍ
ເອົາຖ້ວຍມາໃສ່ແຈ່ວປາ ຖ້ວຍສີຟ້ານະ
ຢາທີ່ຄືມີໄປມີມາໄປ ໄປ ໄປແມ່ຊື້ ໄປແມ່ຊື້ ໄປແບບນັ້ນ ບໍ່ຊື້ ບໍ່ຊື້ແລ້ວ.
ແຊບ ລູກຫຼານກໍຫຼາຍຄົນ ເຮັດນ້ອຍກິນໄດ້ແລ້ວ.
ຕັກມາ ຕັກຕົວນີ້ກ່ອນ.
ນີ້
ທຸກຄົນເຕັມຄົກ.
ມັນກໍ
ນີ້ທຸກຄົນ ຕຳແລ້ວແລ້ວ ນີ້ທຸກຄົນ ອັນກິນເຮົາກໍມີອັນນີ້ເທົ່ານີ້ແຫຼະ. ອັນນີ້ກໍຄືປານີ້ເຮົາຊິໄວ້ກິນກັບຕຳໝາກຫຸ່ງ ເຮົາຊິໂຮຍລົງໃນນີ້. ປາແຫ້ງ ປາຫວານ ປາແຫ້ງ ຂ້ອຍຊື້ມາແຕ່ໄທພຸ້ນ. ມາເດີທຸກຄົນ ກິນເຂົ້າ ກິນເຂົ້າກັບຕຳໝາກຫຸ່ງ ແລ້ວກະແຈ່ວປາມື້ນີ້ນະ. ແຈ່ວກໍຍັງ
ຈ້ຳແຈ່ວປາແດກພ້ອມເຮົາ
ແຈ່ວປາແດກເອົາ ຕຳໝາກຫຸ່ງນີ້
ລອດທີ່ເອີ້ນມັນ
ຍັງເອົາມາ
ເລີ່ມມີຄວາມກິນນີ້ນະ.
ມາກິນຂ້າວເພນຢູ່ເຮືອນປ້າຄົນ
ແຊບບໍ່ນີ້?
ເອີ ແມ່ມາ ມາໄລ່ຍາມາບໍ່?
ໂອ້ ສຸກຕ້ອງເອົາເຂົ້າເນາະ ໜຶ່ງຕິບໜຶ່ງ ນ້ຳຕິບ.
ນີ້ແຫຼະຈ້າທຸກຄົນ ນີ້ກໍຄືຄອບຄົວຂອງປ້າລຸງຂອງຂ້ອຍເນາະ ເຮືອນໃກ້ນີ້ແຫຼະ ມີສ່ຳນີ້ແຫຼະ. ນີ້ກໍຍັງມາມີໝົດເນາະ ຍັງຕັ້ງຫຼາກຫຼາຍຄົນ. ສາວເກດຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ເດີ. ຂອບໃຈທຸກຄົນທີ່ເຂົ້າມາຊົມ ໃຫ້ມາກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ແລະ ເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ສາວເກດ. ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.